สวัสดีครับมื้อนี้ตาแก้วมีโอกาสมาแก่งกระเบาครับ แก่งกระเบาขึ้นกับอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับใกล้ๆบ้านตาแก้วนะครับแต่แต่ว่าตาแก้วอยู่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องบ่ได้อยู่อำเภอหว้านใหญ่แต่ว่ามันเป็นเขตติดต่อบ้านผมเป็นบ้านเขตติดต่ออำเภอหว้านใหญ่ครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงไกลจากบ้านตาแก้วสามกิโลเมตรครับที่พี่น้องเห็นเป็นดำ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 นั่น มันเป็นหลักปูนครับพี่น้องหลักปูนว่าเป็นหลักเขตนะครับพี่น้อง ผมเคยสอบถามผู้เพิ่นอยู่นี่อยู่นี่เพิ่นว่ามีมาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสครับพี่น้อง เป็นร่องน้ำลึกครับพี่น้องร่องน้ำลึกสำหรับเรือที่ฝรั่งเศส เพิ่นขนสินค้าจากเหนือลงไปใต้ลงไปอ่าวไทยลงไปพุ่นนะครับ พี่น้องเป็นร่องเรือ เป็นร่องเรือเลิกวังน้ำเลิกนะครับ พี่น้องร่องเรือสิล่องมาเรื่อยๆตามหลักนี่แหละครับ พี่น้อง คือหลักหลักเขตน้ำลึกครับบ่แม่นหลักเขตประเทศนะครับ พี่น้องนี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องอาจทีเดียวบ่เห็นนะครับ มันอยู่ไกลแต่แก้วซูมถึงที่สุดแล้ว และความรู้ดีๆ คือว่าหลักอยู่กลางแม่น้ำโขงบ่แม่นหลักเขตระหว่างประเทศนะครับ เป็นร่องน้ำลึกครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจครับ ขอบคุณครับ